ผมมีความยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพบปะกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาในทุกระดับมาจากหลากหลายพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ เราจะได้พบปะพูดคุยกันแต่ปัจจุบันมีคนบางพวกบางกลุ่ม พยายามจะสร้างสถานการณ์ยุยงปลุกปั่นสร้างกระแสให้เกิดความเกลียดชังทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐและพี่น้องประชาชนหรือระหว่างพี่น้องประชาชนด้วยกันเองผ่านสื่อต่างๆที่บิดเบือน สื่อที่ออกมา มีทั้งจริงและไม่จริงปะปนกันไป เราจะต้องบอกสอนเด็กๆสอนเยาวชนสอนนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเราต้องมีสติ ในการใช้โซเชียล ในการใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆตรงนี้นะครับ ผมมีความปรารถนาจะได้พบปะพูดคุยสร้างความเข้าใจกับทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาทุกระดับในพื้นที่ซึ่งถือว่าเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการสร้างความเข้าใจไปยังทุกกลุ่มนะครับโดยเฉพาะ ไปสู่น้องๆเยาวชน นะครับซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปในอนาคตข้างหน้าสำหรับวันนี้นะครับในการบรรยาย จากท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิของศูนย์สันติวิธีทั้งสี่ท่าน โดยจะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับปัญหาและแนวทางเพื่อนำไปสู่การสร้างสังคมสงบสุขได้อย่างเดิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ ผมยังได้สานต่อเตรียมปัญหาเรื่องยาเสพติดเป็นอันดับแรก ที่จะต้องแก้ไข โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนเด็กนักเรียนนักศึกษาซึ่งปัญหานี้ไม่ได้แยกว่าจะต้องไทยพุทธ มุสลิมทุกคนสามารถติดได้หมด ยาเสพติดมันเข้ามาในทุกแขนง ต้องจำเป็นอาศัยความร่วมมือกับทุกฝ่าย ทุกส่วนโดยเฉพาะกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาทุกระดับ ซึ่งเป็นบุคลากรสำคัญที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆในการสร้างความเข้าใจที่ดีงามไปยังน้องๆเยาวชน นักเรียนนักศึกษา เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผม จะยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง โดยให้ท่านแจ้งผ่านเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจจังหวัดต่างๆซึ่งปฏิบัติงานในพื้นที่ และอีกช่องทางหนึ่ง คือ แจ้งผ่านผู้นำชุมชนหรือผ่านช่องทางสภาประชาธิปไตยตำบลที่มีอยู่ทุกตำบลอยู่แล้วและหากมีเรื่องสำคัญที่ไม่ต้องการให้คนอื่นรับรู้รับทราบนะครับทุกท่านสามารถสายตรงถึงผมได้โดยตรง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 พร้อมที่จะ เดินหน้า แก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาแก้ไขยาเสพติด ปัญหาที่เกิดการบิดเบือน ทำให้เกิดความแตกแยก ในชุมชนในกลุ่มของเรา